เมื่อก่อนพี่เอกสิทธิ์เป็นทนายความสองเป็นนักแต่งเพลง สามเป็น สื่อสารมวลชนเป็นคณะกรรมการ นางงามกรรมการทุกอย่างที่ประกวดในเชียงใหม่นั่นแหละ แล้วก็เป็นเจ้าทรง หลังจาก เป็นความดันล้มวงลเป็นอัมพฤกษ์ไป ครึ่งซีกเนี่ยต้องนั่งล้อเข็นที่ช่วยเหลือตัวเองมาได้ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ทุกคนก็จะหายไปหมด แล้วก็จะเหลือสองคนกับลูกที่เฝ้าคอยดูแลอยู่แล้วก็ พอได้มาโบสถ์ได้ครั้งหนึ่งทุกคนก็ช่วยอธิษฐาน จากที่ต้องอุ้มขึ้นรถมาโบสถ์ทุกๆครั้งแต่ หลังจากนั้นก็อาการก็เริ่มจะดีขึ้นจากช่วยเหลือตัวเองมาได้ก็เริ่มจะช่วยเหลือตัวคนเดียวได้เริ่มอาบน้ำเริ่มเปลี่ยนเสื้อผ้าเองได้แล้วก็จากลุกมาได้ก็ลุกขึ้นมาได้ ประมาณเดือนธันวาอาการแกวูบลง แกเป็นไข้แล้วแกมาหายต้องพาไปหาหมอที่หมอบอกว่าจะต้องฟอกไต การฟอกไตนี่มันลำบากมากแหละรู้สึกว่าโอ้ หนักมาก คือรับมาได้คือทำ มาได้ก็อธิษฐานฝากไว้ครับพระเจ้า ว่าจะเป็นหรือจะตายก็ส่วนพระเจ้าก็คงจะให้ในสิ่งที่ดีคงจะบ่ให้ต้องทุกข์ทรมานถึงขนาดนั้น ก็อธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็ขอสารภาพบาป พี่น้องทุกคนก็ช่วยอธิษฐานเพื่อตลอดแล้วก็ เสร็จแล้วพอหมอนัดอีกทีหนึ่งหมอก็ว่าเลือดอย่างมาดีขึ้นแล้วก็ ดูอาการแกแล้วก็ดีขึ้นณ วันนี้ก็ จะแข็งแรงขึ้นแกจะเดินออกกำลังจากบ้านไปถึงปากซอยแล้วก็จะหน้าตาก็จะสดชื่นขึ้น เหมือนแกจะไม่ได้เป็นอย่างเลย ก็ขอขอบคุณ พระเจ้าอย่างมากที่ถึงแม้พี่เอกจะไม่ได้หายเหมือน ปกติแต่ จากดูอาการทุกๆวันก็เห็นว่า พระเจ้าก็ยัง รักษาอยู่
ตัวนั้นที่เต้านายพระเยซูทรงรักษา ตามสัญญาที่ตนประนานใน ไม่มีอะไรแล้ว ที่ลากเป็นใจ มารวมใจเนี่ยใน พระเยซู ร่วมใจเนี่ยใน พระเยซู เอเมน